ไปสงขลานะคะ หลวงพงอยู่ในสายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่
เดี๋ยวนะ
น้องแต่หนอมน้องจิมมี่
ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมตกลงกันก่อนนะเดี๋ยวชาวบ้านเขาฟังแล้วเข้าใจไม่ถูกนะคำว่าหลวงพงเนี่ยเป็นพระหรือเป็นนายพง
เออ
นายหลวงนายหลวงนาย
นายพงนะ
เขาเรียกหลวงบ้านเราก็เรียกหลวง
นี่ไงต้องตกลงกติกาก่อนเดี๋ยวชาวบ้านเขาไม่เข้าใจนะเพราะงั้น
ครับครับครับ
ค่ะ
ชื่อจริงก็คือนายพงใช่ไหมคุณลุง
ครับ
นะทีนี้
อ๋อค่ะ
เออ
ทางบ้านคนชาวบ้านบ้านคนทางใต้นี่ก็เรียกหลวง
หลวงเหมือน
เออ
เหมือนหลวงไก่อ่ะเหมือนนักร้องอ่ะหลวงไก่
พี่ ค่ะ
ครับครับ
คือ คนที่จะเรียกหลวงได้ไม่ใช่ว่าเรียกได้ทุกคนนะ
ต้องยังไงคะ
คนนั้นต้องมีเมียแล้วบวชถึงเรียกหลวง
มีภรรยา
แล้วบวช
แล้วก็ไปบวช
แล้วสึกออกมา
แล้วก็มีภรรยาอยู่ หรือว่ายังไง
ใช่แล้วสึกออกมาคือคนมีเมียแล้วไปบวช
อ๋อ
เพื่อนพอสึกออกมาเขาจะเรียกหลวงแต่ถ้าไม่มีถ้าไม่ยังไม่มีเมียแล้วไปบวชบ้านเธอเรียกอะไร
ค่ะ ทิศ
ทิศไม่ใช่
คะ
เรียกอะไรเชียงเมียงอ่ะ
เสียงเมียงอีหยังอะ
เชียงเมียงในเด็กวัดหรืออะไร
เสียงเมียงก็คือคนถ้ามันเปรียบภาษาคือฉลาดแกมโกงได้นะเชียงเมียงเนี่ย
เชียงเมียงเนี่ยมันจะมี
<laughs> ถ้าสมมุติว่าศึกมา
ถ้าทางภาคกลางเรียกทิศ
อาทิตย์
แต่ว่านั่นคือคนหนุ่มบวช
อีสาน ใช่ใช่ค่ะ
ออกศึกมาเป็นทิศ
ยังไม่ได้มีแฟนก็คือบวชก่อนเบียด
ไปแต่งงาน แต่คนจะเป็นหลวงได้เนี่ยต้องเป็นคนอายุมากใช่ไหมหลวงพงษ์
ครับ
โอ
อายุมากแล้วบางคนเนี่ยนี่ก็
้ได้ความรู้ได้ความรู้
คือถ้าสมมติผมมีพี่ชาย
ค่ะ
สมมติผมมีพี่ชายแล้วพี่ชายผมบวช
ค่ะ
สึกออกมาปั๊บผมเรียกพี่หลวง
พี่หลวง
จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาไม่รู้จะเรียกอะไรเขาเรียกหลวงไว้ก่อน
อย่างนี้อ๋อ
คำว่าหลวงก็แปลว่าเป็นที่เข้าใจว่าเขาเรียกด้วยความนับถือ
พี่ล่วงพี่ล่วง
นี่เรียกหลวงพงษ์นะเข้าใจนะว่าไม่ใช่ชื่อนายหลวงพงษ์ไม่ใช่นะชื่อนายพงษ์เนี่ยเรียกนี่เล่นเอามาเรียกว่าหลวงพงษ์มาขึ้นหน้าจอเลยเอ้า
ค่ะ <laughs> ตอนแรก <laughs> ก็นึกว่าชื่อพี่หนอม
จะอธิบายให้คนอื่นได้เข้าใจตามนี้นะทีนี้
ขอบคุณค่ะ
ลุงพงษ์ถามเรื่องอะไรอ่ะ
พอดีน้องชายมีที่ดินหนึ่งแปลงเป็นโฉนดรับโอนจากพ่อเมื่อปี 2540
ค่ะ
ต่อมา 2550 น้องชายไปมีภรรยาและก็จดทะเบียนกันพอปี 2565 น้องชายเสียชีวิตอยากทราบว่าจะเริ่มต้นทำโฉนดอย่างไรดีเพราะรายชื่อเป็นของน้องชายอยู่ครับ
น้องชายมีเมียนี่แล้วก็มีลูกไหม
อืม
ไม่มีครับ
น้องชายมีเมียไม่มีลูก
ได้จดทะเบียนสมรสไหมคะ
จดทะเบียนสมรสไหม
อืม
เพิ่งจดก็ได้เมียตอนอายุ50 กว่าแล้ว
ไม่สิกับจะได้ตอนไหนก็แล้วแต่แล้วว่าเขาจดทะเบียนสมรสกับเมียไหม
ไม่มีลูกไม่มีลูก ไม่มีลูก
ตอบถามหลวงว่าเขาจดทะเบียนกับเมียไหมตอบตรงนี้ก่อน
จดครับจด
จดทะเบียนตรงนี้พอเขาตายไปใช่ไหมก็มีที่ดินที่รับมาจากพ่ออยู่แปลงหนึ่งใช่ไหม
อืม ค่ะ
ครับครับ
แล้วพ่อกับแม่ยังอยู่ไหม
เสียชีวิตหมดแล้วครับ
เสียชีวิตหมดแล้วเสียชีวิตหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ที่ดินที่เป็นชื่อของน้องชายที่เสียชีวิตจะตกได้แก่ใครต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วพี่หลวง
ครับ
หนึ่งตกได้แก่เมียเขา
ครับ
สองพ่อแม่เขาพอพ่อแม่เขาตายก็มาตกได้แก่พี่น้องของเขาทีเนี้ยครับ
ครับพ่อแม่
ค่ะ
นะ
ไม่มีมีแต่พี่น้องสี่คน
เพราะ มาที่พี่น้องมาที่พี่น้องเพราะฉะนั้นเมียกับพี่น้องเป็นคนจะได้รับมรดกของน้องชายที่เสียชีวิตครับ
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นจากเริ่มต้นทีนี้วิธีเริ่มต้น
เล็ก ครับครับ
ก็ให้เมียเขาอะนะแล้วก็ถือว่าเป็นน้องสะใภ้ใช่ไหม
ครับ
ยังดีกันอยู่ไหมอะเอาตรงๆก่อน
ก็อยู่คนละแห่งกันนะมัน
ดีกันไม่กับพี่หลวงอ่ะน้องสะใภ้ยังดีกัน
ดีกันดีกันดีกัน
ดี ดีแล้วดีแล้วที่ดีกันก็ดีแล้วก็คือคำว่าดีกันก็หมายความว่าพี่หลวงก็ให้น้องสะใภ้นั่นแหละเป็นผู้จัดการมรดกก็ได้หรือว่าพี่หลวงจะขอเป็นผู้จัดการมรดกก็ตกลงกันเรื่องทรัพย์สินเพราะว่ามันจะต้องแบ่งเด้มันต้อง
อ่า ครับ
อืม
ครับครับ
แบ่งใช่ไหมเพราะมันต้องแบ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่มีบุตรนี่
ครับ
นะครับครึ่งหนึ่งก็ตกแก่เมียครึ่งหนึ่งก็มาตกแก่ใครอ่ะ
แก่พี่น้องใช่ไหมคะ
ทีนี้มันต้องดูเป็นสินส่วนตัวใช่ไหมกำลังอ้างสินส่วนตัวใช่ไหม
เพราะว่าได้ก่อน ได้ก่อนแต่งงานก่อนจด
ครับ
มันอาจจะมาอยู่ที่คนละส่วนพี่หลวงก็ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ให้เขาตั้งผู้จัดการมรดกให้นะ
ทะเบียนสมรส ที่สงขลาใช่ไหมคะ
ครับ
ที่สงขลาครับที่สงขลาให้อัยการเขาตั้งให้ฟรีก็รวบรวมกันแล้วใบหลักฐานการตายของพ่อของแม่ที่ตายไปแล้วใบมรณบัตรถ้าไม่มีมรณบัตรหาไม่เจอแล้วพ่อตายนานแล้วแม่ตายนานแล้วก็ขอออกใบแทนคนที่
อืม
ครับ
จะออกใบไม่ใช่ใบแทนเขาเรียกใบรับรองการตาย
ค่
ครับ
นะครับก็หากำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่รู้เห็นการตายรับรองว่าพ่อตายแล้วแม่ตายแล้วก็ได้ใบรับรองการตายมาประกอบแล้วก็
ะ
ทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็น้องชายที่เสียชีวิตใบมรณบัตรนะครับแล้วก็ทายาทกี่คนที่จะพี่น้องกี่คนเมียหนึ่งคนพี่น้อง
ค่ะ
ห้าคนห้าคน
กี่คน
ครับ
ก็ไปยื่นที่อัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่สงขลาให้เขาตั้งผู้จัดการมรดกให้พอตั้งเสร็จปั๊บก็มาโอนแบ่งกันเสีย
ครับ
จดเบอร์ไหมคะเบอร์อัยการ
ครับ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 
พร้อมนะคะ
ครับ
074
ครับ
307
307
236
236
ค่ะ
ครับพี่หลวงไปตามนี้นะไปตามนี้คุยกับน้องสะใภ้ก่อนแล้วตกลงตั้งผู้จัดการมรดกแล้วก็แบ่งทรัพย์สินกันไปให้อัยการแบ่งให้ก็ได้นะ
ครับครับครับ ครับผม
ค่ะ
ครับครับครับ
ว่าใครมีสิทธิ์เท่าไหร่นะตามส่วนถ้าเป็นสินส่วนตัวกับสินสมรสก็อยู่กันตรงนั้นแหละถ้าเป็นสินส่วนตัวก็ภรรยาก็ได้ไปส่วนหนึ่งแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ
อืม
สินสมรสมันก็แบ่งไปตามครึ่งครึ่งนะ
ค่ะนะคะ
ครับ
เพราะเขาอาจจะมีทรัพย์สินอื่นอีกนี่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่ค่ะจัดการเรื่องของมรดกอย่างอื่น
ไม่มีครับไม่มี
ที่อยู่กับภรรยาเขาถ้าไม่มีก็เอาตามส่วนไปนะสวัสดีครับ
จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ